ถ่ายเป็นวิดีโอฮะ ถ่ายเป็นวิดีโอ ได้เลย ได้เลย
สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกเนาะ เขาขี่เรือวิ่งตาม
ดูไม่เหรอ เราไม่
ล่มเนาะเขาขี่ล่มก็สนุกสนานกันพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แหละทะเลบ้านเรา
ไม่
เขามาสนุกสนานกัน ขี่เรือชักล่มชักล่มมา ล่มบินนะเนาะ <laughs> ล่มบินลูกก็ขี่ออกไปกลางทะเลดู <laughs> หมดไปแล้ว เนี่ยเกาะเนี่ยเขาก็ เกาะนี้ก็เขามาท่องเที่ยวกันเนี่ยชายหาดสวยงามกันเกาะกลางทะเลกันเนี่ย ก็มาท่องมาเที่ยวกัน วันนี้ก็มาหาปูหาปลาเนี่ยได้ปลา ประมาณ200กว่า วันนี้ได้ปลา200กว่า ตายวันนี้ <laughs> ทำมาหากินนะ
เอาขึ้นมาวิดีโอมาเนาะ นี่ปรับนี่ด้วยกันเนาะ
นี่ก็เป็นเกาะกลางทะเลมีชายหาดสวยงามเขาเรียกว่าเกาะไข่นอกเนี่ยเกาะไข่นอกเนาะ เรือเข้ามาจอดเต็มหมดแต่มันวันนี้อากาศไม่ค่อยดี ทะเลเป็นสีตะกั่ววันเนี้ยทะเลไม่สวยเลยไม่เป็นสีคราม ทะเลเป็นสีตะกั่ววันเนี้ยมองอะไรไม่ได้ พื้นหมดเลย ทะเลเป็นสีตะกั่ววันนี้ทะเลน้ำไม่สวย ไม่เป็นทะเลสีครามวันนี้ <laughs> ทะเลน้ำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ก็ได้อยู่แต่ร้านนี้แหละ
ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืม <laughs> กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่องทำมาหาแดก กดกระดิ่ง สับตะไคร้ให้ด้วย <laughs> มือใหม่หัดใหม่ครับ สนับสนุนด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ช่องทำมาหาแดก ช่องยูทูบนะครับ